สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาดูกันสูตร 2 ตัวล่างอีกสูตรนะคะ จะเป็นสูตรที่ 2 นะคะ สูตรนี้ก็ 2 ตัวล่างโต๊ดนะคะ ก็จะมาเพิ่มแต้มหรือว่าลดแต้มสูตรนี้อีกแต้มหนึ่งอีกนิดหนึ่งนะคะ FC เดี๋ยวเราเอาไปเทียบชนกับสูตรที่ 1 กันนะคะ ถ้ายังชอบนะคะ FC เขาแค่หวิดไปแค่แต้มเดียวนะคะ มาคำนวณกันต่อ เดี๋ยวเอาให้ดูจุดที่เอามาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนของสูตรนี้งวดนี้นะคะ ที่เรามาตั้งจุดนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ 2 ตัวล่างของงวดนี้นะคะ แล้วก็หน้าคอ 2 ของงวดนี้นะคะ แล้วก็ท้ายคอ 2 ของงวดนี้ที่เราเอามาตั้งนะคะ มาคำนวณพร้อมๆกันนะคะ เอา2บวก2เป็น4ค่ะ เอา4บวก8นะคะ ก็เป็น12ค่ะ 2 3ลดแต้มเป็น1นะคะ แล้วเอา2มาบวก8นะคะ ก็เป็น0ค่ะ เอา0บวก5นะคะ ก็เป็น5นะคะ 50ค่ะ งวดที่1นะคะ เข้าที่โต๊ดนี้นะคะ ต่องวดที่2ค่ะ เอา8บวก5เป็น13ค่ะ เอา3บวก8เป็น1นะคะ 1 2 0นะคะ เอา5มาบวก7ค่ะ เป็น12ค่ะ เอา2มาบวก9นะคะ ก็เป็น1ค่ะ 1 6ค่ะ 0 1ค่ะ 0 6นะคะ 1 1นะคะ ก็1 6นะคะ 2 1ค่ะ 2 6ค่ะ งวดนี้เข้าที่ตัวตรงนะคะ FC โอ้ย ดูงวดที่3นะคะ เอา7บวก6เป็น13ค่ะ เอา3บวก8เป็น1นะคะ 1 2 0ค่ะ เอา1มาบวก4ค่ะ เป็น5ค่ะ บวก5อีกทีเป็น0นะคะ 0 5ค่ะ 0 0นะคะ แล้วก็0 5นะคะ แล้วก็1 1 0ค่ะ 1 5นะคะ 2 0 2 5ค่ะ อันนี้งวดที่3นะคะ เข้าที่ตัวโต๊ดเช่นกันนะคะ มาต่อกันงวดที่4ที่เพิ่งออกไปนะคะ 4เอา9บวก2นะคะ ก็เป็น1ค่ะ เอา1บวก8เป็น9นะคะ 9 0 8ค่ะ สูตรนี้แหละค่ะที่เราเอามาปรับปรุงหรือลดแต้มนะคะ แล้วก็0บวก1บวก3ก็เป็น4ค่ะ 4 9นะคะ เรามาจับคู่ดูนะ8 4ค่ะ 89 นะคะ 94 ค่ะ 99 นะคะ 04 ค่ะ 09 นะคะ งวดที่เพิ่งออกไปค่ะ เข้าที่ตัวโต๊ดนะคะ งวดนี้พี่ช้างจะเอาลงทั้งสองคลิปในวันเดียวกันนะคะ FC ก็ดูทั้งสองคลิปนะคะ ว่าจะชนกันสูตรไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกงวดที่จะออกนี้ค่ะ ส่วนงวดที่จะออกนี้เอาสามตัวบนของงวดนี้มาตั้งนะคะ แล้วก็ตัวล่างของงวดที่เพิ่งออกไปนี้เอามาตั้งนะคะ แล้วก็หน้าคอสองนะคะ ท้ายคอสองนะคะ ที่เรามาตั้งนะคะจุดนี้นะคะ เอา6บวก9เป็น15ค่ะ เอา5บวก8นะคะก็เป็น3ค่ะ 3 4 2นะคะ เอา2มาบวก9นะขออภัยค่ะ จะออก2หรือเปล่าเนี่ย ชอบพูดผิดเนี่ย เอา4มาบวก9นะคะ ก็เป็น3ค่ะ เอา3บวก1นะคะ ก็เป็น4ค่ะ 4 9นะคะ เมื่อกี้พูดผิดเลข2นะ จะมาเปล่าเนี่ย ลองจับคู่ดูก่อนนะ 2 4 2 9 3 4 3 9 4 4นะคะ แล้วก็ 49 นะคะ FC ลองเอาไปเทียบชนกับสูตรที่1ดูนะคะ FC ว่าเขาจะชนกันหรือเปล่านะคะ สูตรนี้นะคะช้างว่าเมื่อกี้พูดผิดว่าเลข2นะ ไม่แน่กว่าเขามาเลข2เราก็เอาติดที่มี2มี9อย่างนี้ก็พอนะคะ คิดว่านะ ก็แล้วแต่ FC ชอบนะคะ ส่วน2ตัวล่างของอีกสูตรนะ เหมือนจะไม่ชนกันนะคะ FC ถ้า FC ชอบสูตรไหนก็เอาแค่สูตรนั้นก็พอนะคะ เดี๋ยวพี่ช้างหาให้แป๊บนะ อ่ะลองดูนะ เขาไม่ชนกันนะคะ FC ถ้าไม่ชนกันแบบนี้นะ เราก็ลองไปสูตรนี้นะคะ ลองไปตัวนี้นะ คิดว่านะ แบบนี้คงไม่มาอีกแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ตัวเดียวกันนะคะ ก็ลองดูนะคะ FC ถ้าชอบนะคะ capture เลยนะ เอาเก็บไว้เป็นสถิติก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันสูตรอื่นๆ หรือว่าสูตร 2 ตัวบนหรือ 3 ตัวบนกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ FC เก่าและใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็นะคะ ขอให้เฮงขอให้ปังเลยนะคะ อันนี้แค่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แล้วแต่ชอบก็แล้วกันนะคะ ตามสูตรเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคน สวัสดีค่ะ